สวัสดีครับพี่น้องครับนะฮะ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องอาร์ทีเซครับพี่น้องครับ เอามาเจอของใหญ่ฮะ แคทนะครับสามสองศูนย์ดีนะพี่น้องนะ โอ้ยอะไรเนี่ยเล่นน้ำนะแคทเล่นน้ำนะพี่น้องนะ หาปลาเป็นอาหารเย็นมางั้น <laughs> เออเอา มาดูกันว่าได้ปลาหรือเปล่าพี่น้องนะ โอ้โห เล่นกันแบบนี้เลยนะพี่น้องนะ เอาของใหญ่มาหาปลากันพี่น้องนะครับดูครับดูครับเจ้าแคทนะ <laughs> ดูว่าจะมีปลาไหลไหม นะฮะ จ้วงขึ้นมา จ้วงขึ้นมา วางแล้ว ดูซิมีหรือเปล่าปลาไหลนะ บ่มีอะไรบ่ปลา บ่ได้หลายแล้วบ่ โอ้มาช้าไปหน่อยนึงพี่น้องนะพอแล้วพอแล้วมันโชเฟอร์บอกมานะ สงสัยตักนานแล้วพี่น้องนะฮะมีรอยอยู่ฝั่งนู้นนะผมมาช้าไปนิดนึงนะครับก็ น่าจะมาขุดดินแถวนี้แหละนะครับ อ่าล้างบงกีซะหน่อย นะฮะ นี่วันแล้วอาบน้ำซะหน่อยนะ อาบน้ำตอนเย็นนะ <laughs> อ่า ใส่อะไรเนี่ยอะไรเดี๋ยวรถอาบน้ำดูพี่น้องดูมันอาบน้ำนะโอ้ยโน่นไงนะ โอ้โหเจ้าแคทอาบน้ำโอ้โหสุดยอด โอ้ โอ้โหโหเอาแล้วครับนี่ เจอช้างอาบน้ำนะมาเจอรถจักรอาบน้ำบ้างนะมาดูกัน นะ ป้าพอให้อันนี้น้ำกระจายนะ เดี๋ยวดูผลงานก่อนนะเมื่อกี้ได้ปลาอะไรบ้างเนี่ย โอ้โหเจ้าแคทอาบน้ำไปแล้วนะฮะ โอ้ ได้ปลาเยอะเลยนะ ปลาไหลถังหนึ่งพี่น้อง โน่นนะปลาไหลล้วนๆ โอ้ยพลาดช็อตไปหน่อยเดียวนะพี่น้องนะ อ๋อ ยังอีกยังอีก <laughs> ดูพี่โชเฟอร์จะทำอะไรนะ อ่าได้เจอรถขุดรถตักอาบน้ำพี่น้อง นะฮะ โอ้มีร่องรอยกันตักมาหลายรอบแล้วนุ่นตั้งแต่ในนานนั่นแหละผมมาไม่ทันพี่น้องนะ หลายฝั่งแล้วรอบมาห้องนี้นะ ได้มาหนึ่งถังสีนะปลาไหลเกือบนี่เลย นะฮะ อ่อนเอาปลาใส่ถังไปแล้วแล้วก็เอาใส่กับบุ้งกีนั่นแหละไปนะครับ น่าจะมาตักดินแถวๆนี้นะเมื่อกี้เห็นมีสิบล้อจอดอยู่ฝั่งนู้นนะประมาณสามสี่คันพี่น้องนะอยู่ฝั่งนู้นแหละนะครับตักดินนะครับ อ่า ตอนนี้ก็น่าจะวิ่งเข้าที่พักนะเพราะว่าได้ได้กับข้าวแล้วว่างั้นนะ กับข้าวตอนเย็นวันนี้ได้แล้วน้ำก็อาบแล้วว่างั้นพี่แคทว่านะ อ่าน้ำก็อาบเรียบร้อยนะ กับข้าวก็ได้แล้วนะน่าจะเป็นต้มเปรตปลาไหลแล้ววันนี้นะฮะพี่แคทโอ้โหสุดยอดมากเลย ของใหญ่นะฮะ สามสองศูนย์ดีนะพี่ใหญ่เลยนะครับพี่น้องนะ น่าจะเป็นทีมงานที่ทำถนนอยู่เส้นเมืองสวงร้อยเอ็ดนะฮะ เท่าที่ดูนะครับเห็น รถสิบล้อเป็นบริษัทยิ่งเจริญนะพี่น้องนะนะครับมาทำถนนสี่เลน ขยายถนนที่ เส้นอำเภอเมืองสวงมุ่งหน้าร้อยเอ็ดนะครับยาวเลยนะประมาณยี่สิบกว่ากิโลนะ วันนี้ก็น่าจะมาตักดินน่าจะพรุ่งนี้แหละวันนี้มาเตรียมเตรียมตัวเข้าฐานปฏิบัติการเรียบร้อยนะฮะ นี่ครับมาแล้วครับ น่าจะมาขุดดินแถวนี้นะพี่น้องนะหน้างานพรุ่งนี้นะพี่น้องนะนะครับ เมื่อกี้ก็ ไปอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยนะ ปะแป้งเรียบร้อยนะ <laughs> อ่าตอนนี้ก็จะมาเข้าแคมป์ก่อนนะครับเริ่มงานพรุ่งนี้นะสำหรับเจ้าแคทสามสองศูนย์ดีนะพี่น้องนะสเปคก็น่าจะเป็นเครื่องหกสูบพี่น้องเทอร์โบ common rail นะพี่น้องนะ ตอนนี้ก็กำลังเคลียร์ครับเคลียร์เคลียร์ทางลงหน่อยนึงนะฮะ เดี๋ยวพวกนี้ก็จะติดตามนะว่าเขาจะทำงานยังไงนะพี่น้องนะมีรถดำอยู่ในสี่คันนะครับรถดำสี่คันพี่น้องนะนะครับหน้างานพรุ่งนี้นะ เมื่อกี้ก็ได้ปลามาแล้วนะครับหาอาหารเย็นเรียบร้อยนะอาบน้ำปะแป้งนะฮะ โอ้โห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  โอ้รุนแรงเหลือเกินพี่น้องนะ โอ้รุ่นนี้จัดจ้านพี่น้อง เครื่องใหญ่นะ หกสูบเทอร์โบ common rail นะครับ อ่ะไปดูกันใกล้ๆอ่ะพี่น้องนะ เอาไปดูผลงานกันเมื่อกี้นะฮะ เจ้าแคทไปหาปลามา
ตัวปลวก
โอ้ยปลาไหลพี่น้องเอ้ยพี่น้องปลาไหลปลาไหล โอ้ยเมียตัวใหญ่เลย
เอา
โอ้นะ
ไม่โคตักเอาง่ายๆเนี่ยนะ
เอาไปโคตักเอาเมื่อกี้นะพี่น้องนะผมมาช้าไปนิดนึงนะได้ช็อตเด็ดหน่อยเดียว <laughs> โอ้โหกับข้าวเย็นมีเรียบร้อยแล้ววันนี้นะ
ตุบปรีปลาไหล
โอ้ยต้มเปรตต้มเปรตปลาไหลเลย นะครับหน้างานอยู่นี่มาพรุ่งนี้นะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
มันอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาถ่ายที่นะหน้างานพี่น้องวันนี้ก็พี่ๆเขาเข้าพักกันแล้วเรียบร้อยนะฮะ <laughs> โอ้ แจ๋วๆเลยครับสิบล้อนะพรุ่งนี้นะ เล่นกับสิบล้อเลยนะครับ ฮีโร่วิกเตอร์ห้าร้อยสี่ตัวนะ นะครับรอกันอยู่นะครับ จะทำงานร่วมกับเจ้าแคทนะ โอ้โหนะฮะนี่ครับสเปคของแคทก็ประมาณนี้นะฮะ roller เจ็ดตัว carrier สองตัวนะฮะใบแท็กน่าเจ็ดสิบหรือแปดสิบนี่แหละนะพี่น้องนะ นะครับ นี่ ใบแท็กแปดสิบพี่น้องนะฮะ นี่ครับตูดแคทสวยๆนะพี่น้องนะ เออฝั่งนี้ค่อยสว่างหน่อยเมื่อกี้มืดพี่น้องเลยนะครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามครับพี่น้องนะนะครับดูพี่เขาทำงานนะพรุ่งนี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆก่อนนะครับมาช้าไปนิดนึงนะครับ ได้ช็อตเจ้าแคทอาบน้ำเรียบร้อยนะฮะ หาปลาเป็นอาหารเย็นเรียบร้อยนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะฮะอาร์ทิเซสเตชันครับพี่น้องครับนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ